ไกอาเพื่อสุขภาพ
แล้วสมุนไพรไทยนะต้องเป็นตำรับไม่ใช่เชิงเดี่ยว สมมุติว่าตัวเนี้ยมีสรรพคุณเด่นของมันอยู่ แต่มันมีตัวทำลาย เพราะตัวหนึ่งปุ๊บก็จะเข้าไป drop ตัวนั้นไว้หญ้าหนวดแมวหญ้าหนวดแมวเป็นยาล้างไตแต่ไม่ควรกินเกิน15วันเพราะมันจะไปทำลายหัวใจอย่างหญ้าหนวดแมวเนี่ยเขาใช้ทั้งต้นเขาเรียกว่าง่ายๆว่าทั้งห้า
คือ ใช้ทั้งห้าค่ะ
ทั้งห้าเนี่ยคือเอามาล้างมาต้มเนี่ยเป็นยาล้างไตแต่ไม่ควรกินเกิน15วันเพราะมันมีผลต่อหัวใจ
ค่ะ อันนั้นเดี๋ยวก่อนนะคะย่านหนวดแมวเมื่อกี้เนี่ยคือเวลาเขากินเขาต้องกินคู่กับอะไรไหมคะ
ก็เอามาต้มกินล้างไตเนี่ย
ไม่ต้องมีอะไรเพิ่ม
แต่ว่าต้องมีรากมีไอ้พวกนี้ขึ้นมาต้องมีใส่ตัวอย่างเดียวได้
อย่างเดียวได้แต่ว่าอย่าเกิน 15วัน
ครบชุดไงนั่นคือตำรับของเขาอย่างที่บอกว่าถ้าเราเด็ดแต่ใบออกมานั่นคือเดี่ยวแต่ถ้าเราเอาทั้งดอกทั้งกิ่งทั้งก้านทั้งต้นทั้งรากอันนี้เป็นตำรับแล้วนะ
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าสรรพคุณที่รากกับสรรพคุณที่กิ่งก้านใบดอกเนี่ยคนละตัว
หนูขอความรู้ค่ะว่าถ้าตัวนี้เอาไปต้มเนี่ยก็คือเอาขึ้นมาทั้งห้าเลย
ครับ ทั้งห้า
ทั้งรากทั้งแบบใบต้นดอกหมดเลย
ต้มน้ำพอประมาณเนี่ยแล้วก็
แล้วก็กำมา 1 กำแล้วก็ต้มน้ำพอมิด
ครับ
ต้อง3เอา1ไหมคะหรือว่าต้มแค่เดือดพอคะ
คือ เนี่ยบางครั้งการกะของตัวยาเนี่ยมันเป็นเรื่องยากที่จะคำนวณของแต่ละคนเพราะฉะนั้นไม่ใช่ฟังไปแล้วปุ๊บไปเอาไปรีบทำต้องไปศึกษาให้ชัดก่อนใช้ประมาณไหนกินเวลาไหนด้วยซึ่งความรู้องค์ความรู้ต่างๆมันมีมาอันนี้ผมก็แค่รู้มาพอประมาณไม่สามารถที่จะลงรายละเอียดลึกได้ขนาดนั้น
อ๋อนี่คือยกตัวอย่างนะอย่าไปทำนะคะ
ยกตัวอย่าง ครับคือยกตัวอย่างให้ฟังว่าการกินยาบางอย่างอย่างเช่นฟ้าทะลายโจรเนี่ยฟ้าทะลายโจรถ้าบดเป็นผงใส่แคปซูลแก้ปวดหัวแจ๋วแต่ถามว่าทำไมถึงบอกว่าแจ๋วอันนี้ทดลองด้วยตัวเองฮะ
อืม
ปวดหัวพาราก็ไม่หายแล้วกินฟ้าทะลายโจรไป 3แคปซูลหายปวดหัวแต่ถ้ากินมากตับพังฮะ
ฟ้าทะลายโจร คือจริงๆแล้วฟ้าทะลายโจรเขาบอกว่าจริงๆแล้วก็ไม่ควรกินต่อเนื่องประมาณเท่าไหร่ถึงมากอะไรคือมากอะไรคือแบบว่าเกินขนาดของฟ้าทะลายโจรค่ะ
คือเต็มที่เนี่ย 7-15 วัน
7 ถึง 15 วัน
บางอย่างบางชนิดแค่3วันคือกินได้3วันแล้วเว้น
อืม
แต่ไม่ใช่ว่ากินแล้วกินไม่ได้อีกคือกินได้แต่ต้องเว้นหรือกินสลับเพราะตัวยาสมุนไพรจะมียาฤทธิ์เย็นมีฤทธิ์ร้อนมีรสสุขุมโอ้เยอะแยะมากมาย
อ่า
ไกอาเพื่อสุขภาพ